สวัสดีครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็น On Cloud Runner นะครับไซส์นะครับอยู่ที่ 42 ความยาว 27.5 นะครับ 42 27.5 นะครับมาดู detail นะครับตัวนี้สภาพใหม่มือหนึ่งนะครับสวยมากครับสวยมากๆครับนี่ครับ นี่ครับโห reflect สวยๆครับตัวใหม่ด้วยนะครับดูป้ายนะครับตัวใหม่นะครับป้ายใหม่นะครับป้ายระบุไว้เป็น 42.5 27.5 นะครับใหม่มากดูสติกเกอร์ข้างในยังอยู่นะครับ On Cloud Runner นะครับตัวนี้ก็มือหนึ่งนะครับ 6,200 บาทนะครับไม่ลดราคาแม้แต่บาทเดียวนะครับ On Cloud Runner นะครับสวยมากครับสวยมากๆครับดูใหม่มากครับมือหนึ่งไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับนี่ครับของแท้ 100% นะครับเพจเราขายเฉพาะของแท้เท่านั้นนะครับไม่มีของปลอมมาผสมแน่นอนครับนี่ครับสวยมากครับสวยมากๆครับ reflect ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับ นี่ครับสวยว้าวๆเลยนะครับนี่ครับ สวยมากครับสวยมากๆครับเป็นสีแบบอ่อนๆนะครับไม่แรงมากจนเกินไปนะครับใส่สวยเลยนะครับ ดูความใหม่นะครับ On Cloud ยังไงก็แพงนะครับไม่เซลเลยแม้แต่บาทเดียวครับสำหรับตัว On Cloud Runner 6,200 ครับ 6,200 ครับ นี่ครับ นี่ครับ soft เดิมๆนะครับดูสติกเกอร์ soft ยังอยู่นะครับโอ้โหสมบูรณ์แบบขนาดนี้นะครับและไซส์หล่อขนาดนี้นะครับ ขออนุญาตวัด soft นะครับ นี่ครับ วัด soft ได้ถึง 9.5 นะครับเอกเลยนะครับ 9.7 นะครับ 9.7 เซนนะครับนี่ครับ275 270นะครับใครใส่ไซส์นี้นะครับแต่ว่า On นะครับ ผมอยากให้แค่270ใส่นะครับเนาะอยากให้แค่270ใส่นะครับผมวัดตึงๆแล้วมันได้แค่ 27.5 พอดีนะครับแต่ผมกลัวว่ามันจะคับเกินไปนะครับ270ใส่ผมว่ามันโอเคแล้วนะครับยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับเจ้า On Cloud คู่นี้270เนาะแนะนำ270เลยนะครับ275ผมว่าตึงไปนะครับสวัสดีครับ